ครับก็ขอสวัสดีทักทาย FC YouTube โนนสูงพาทัวร์ท่านในวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 นะฮะที่สถานีไฟโนนสูง วันนี้นะฮะตอนแรกจะทำเป็นคลิปถ่ายรถไฟนะฮะ2ขบวนเข้าออกสถานีโนนสูงในยามเย็นนะฮะและก็ยามค่ำ แต่ว่าดูแล้วจะตัดต่อไม่ทันนะเพราะตอนนี้เราเวลาที่เราตัดต่อประมาณ 19:36 น.แล้วอยู่ระหว่างการตัดต่อ คลิปนี้คาดการณ์จะได้ลง YouTube ประมาณ 3 ทุ่มนะหรือไม่ก็ 2 ทุ่ม ครึ่งนะประมาณนี้ จะมาถ่ายขบวน 417 กับขบวน 432 ฮะและขบวน 418 กับขบวน 429 เข้าออกสถานีไฟโนนสูงนะฮะ ขบวน 429 เนี่ย <laughs> ไม่ได้ถ่ายที่สถานีนะฮะเพราะว่า กำลังจะกลับบ้านแล้วนะไปส่งเพื่อนแล้วก็ มาเจอพอดีเลยฮะขบวน 429 โอเค บรรยากาศจะเป็นอย่างไรฮะเชิญรับชมได้เลยครับ อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งฮะในตอนที่ขบวน ในคลิปนี้ฮะตอนที่ขบวน 432 ขบวน 418 เข้าเนี่ย จะเผลอพูดว่าสวัสดีครับไปด้วยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยเชิญรับชมต่อได้เลยครับ 48 หรือเปล่านั่นน่ะ <laughs> เลขใหญ่ๆคันเดียวเลยฮะพสค48ฮะ มาอีกละมาอีกละ
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีโนนสูง โปรดทำการร่วมตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา ตามโอกาสรถให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ตัวอะไรจ้ะ เขาให้มาช่วย อะไรจ้ะ นะ เนี่ยคนถือลายมือเนาะ ช่วยคนถือของ นายสถานี ช่วยกันหน่อย
เอาไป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 
เอาช่วยกันหน่อยนี่จะล่วงกันนี่
โอ้เรียบร้อย100นะครับพกร47 100ของพระใช่ไหม
ใช่ มือนึงก็ถ่ายไปมือนึงก็นี่ไปโอ้ย
เอาวางไว้ตรงประตูแล้วก็เดี๋ยวพี่แกเมา วางไว้ เดี๋ยวแกเมา
โอ้ยหนัก
ป้าพร้อมครับพกร47
ไปแล้วฮะขบวน 4175 เจออีกทีขบวน 432 ครับ มาแล้วฮะขบวน 432 นะกำลังจะเข้าจอดสถานีรถไฟโนนสูง ก็ ตอนนี้ไฟไม่เซ็ตเขียวนะฮะที่เห็นจักรยานล้มอย่างนี้นะฮะปรับมุมกล้องมุมใหม่อีกแล้วนะฮะ ลำบากต่อการนั่งนิดนึง กล้องมันจะโฟกัสแค่ข้างล่างนะทุกคน <laughs> จับไงไม่รู้ จับไงไม่รู้ไม่เคยนิ่งเลยอะ สุดท้ายเข้าหลักสูตรเดิม จะกี่ไม้กี่ท่าก็ไม่แพ้หลักสูตรนี้นะ <laughs> หลักสูตรใช้มือถือแล้วยืนเอา รถก็ยังอยู่อีกไกลเลยฮะ แต่ว่า โทรศัพท์เกือบร่วงนะทุกคนลมพัดแรงมาก
ที่เป็น ไปรถ ห้วยกระโดนบ้านเกาะ แล้วก็ราชมาปลายทาง มีป้ายหยุดรถก็เป็นหนองกันงาป้ายหยุดรถก็จะจอดประมาณ5 ครั้งอ่ะ ใช่ไหม ผมก็คิดว่าจะทันแต่ผมแจ้งเขาเบื้องต้นแล้วแหละ ไม่ต้องกังวลพี่ยังไงก็ทัน ไม่ทันก็รอ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ วันนี้ 1023 กับ 1022 ไม่รู้รถเป็นอะไรนะฮะ ช้าหนักเลย ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ขบวน 432 ตอนนี้เวลาประมาณ 17:32 น.นะฮะ ช้าหนักเลย จอดไหมครับเนี่ย <laughs> มาไวมากนะ
โปรดทราบที่สถานีที่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีโนนสูง ก่อนลงจากรถตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่ได้ติดตัวมา นำลงจากรถให้โล่งต้นครับ
1023 ฮะ พี่สวัสดีครับ รถเป็นไรพี่วันนี้ช้า ฮะ
เครื่องดับ
คันไหนดับพี่ 1022 ใช่ไหม นั่น มันดับแต่ตอนเช้าเราได้ยินเสียง 3 เครื่องนะฮะ ก็ว่าอยู่ฮะ 1022 ในเครื่องดับ 100% ไปแล้วฮะขบวน432นะฮะวันนี้เครื่องดับ1เครื่องนะฮะกสข122เครื่องหลังดับนะฮะโอเค วันนี้หมดแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
รถไฟอยู่นู้นเดี๋ยวเขาจะให้เธอดูรถไฟเผื่อเธอคิดถึงบ้านเก่าเธอเธอแป๊บนึงนะ
ครับก็ขอสวัสดีก็ทักทาย FC YouTube นนสูงพาทัวร์ให้เห็นด้วยกันในวันจันทร์ที่3มิถุนายน2567นะฮะขบวน418เราจะเข้าจอดสถานีไฟโนนสูงนะฮะไม่รู้จะได้ถ่ายขบวน429ด้วยไหมนะฮะ
ล่าสุดเพื่อนเคยไปรถไฟ ห้องเสาชานชาลา
<laughs> ไม่ติด
เธอ
เพื่อนเรานะฮะ
ดูรถไฟก็บ้านเธอ
เงียบเหอะขอร้อง
เธอได้รู้ว่าเธอได้ เธอกดแล้ว หากูทำไม มีสั้น
อาสตัม4130ฮะขบวน418 <laughs> ขำไม่ไหวแล้ว ไปยืนขวางทางรถไฟดิ
ไม่อยากให้ดูอ่ะ ไม่เพิ่งเห็นรถไฟได้ครั้งแรก
ในกล้องไม่เห็นในชีวิตจริงเห็น มึงดูดิ
มึงอย่ามายิงใกล้อย่ามาอย่าบอกนะ
กูถ่ายอยู่ประจำอย่า สวัสดีครับ มา417เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย ว่าละ4130ฮะ ไปแล้วฮะขบวน418ครับวันนี้หมดแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับก็ขอสวัสดีครับไทย FC นนสูงพาทัวร์ท่านด้วยกันในวัน จันทร์ที่3มิถุนายน2517ฮะก่อนเปิดเทอม หวีลั่นมากเลยฮะขบวน429ฮะไม่รู้จะปิดคลิปทำไม ก็เลยต้องมาทำใหม่อีกรอบนึง ขบวน429ออกจากสถานีรถไฟโนนสูงฮะ 3เลยอ่ะ 16 1029ไปฮะขบวน429คราวนี้หมดแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ